ใครที่กำลังหาไมค์อยู่นะครับ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นใช้ไมค์ไร้สายนะ ด้วยเสียงแล้วก็คุณภาพอะค่อนข้างดีเลย แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ตัวนี้เป็น Maono T1 Mini นะครับ เราก็มาแกะกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Maono T1 Mini นะครับ จะเป็นไมโครโฟนที่ใช้คู่กับโทรศัพท์ ซึ่งตัวรับเขาจะมี Lightning แล้วก็เป็น Type C ด้วยนะ แล้วตัวนี้เขามีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ โดยใช้ เอ ไอ นะครับในการตัดเสียงรบกวน แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่สามารถใช้งานร่วมกับตัวเคสชาร์จได้สูงถึง สามสิบห้า ชั่วโมงเลยนะ เมื่อเปิดออกมาก็เจอเคสชาร์จพร้อมกับตัวไมโครโฟนที่อยู่ในเคสเดียวกันทำให้ตัวไมโครโฟนตัวนี้เหมาะกับการพกพามาก และตัวรับตัวนี้เราสามารถใช้งานไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยได้ เพราะว่าเขามีพอร์ตมาให้เพิ่มด้วยนะครับ แต่พอร์ตที่ไว้สำหรับชาร์จไฟเขาจะเป็น Type C นะ แล้วบนตัวรับสัญญาณเขาจะมีปุ่มเอาไว้ให้สำหรับเปิดปิดการตัดเสียงรบกวนด้วย มาดูที่ตัวไมโครโฟนกันดีกว่า เมื่อหยิบไมโครโฟนออกมาแล้วจะเห็นว่ามันตัวเล็กมาก แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบา ตัวไมโครโฟนเป็นแบบหนีบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เอาไว้สำหรับกดตัดเสียงรบกวน การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เพียงเสียบตัวรับเข้าไปก็สามารถใช้งานได้เลย และตัวนี้เขาสามารถใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันได้ด้วยนะ ชื่อ Maono Link ซึ่งเราสามารถเข้าไปตั้งค่าพวก gain ไมโครโฟน ระบบตัดเสียงรบกวนที่ให้มาถึง สี่ ระดับ แล้วก็การปรับจูนเสียง แล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถฟังเสียงคลิปที่เราอัดไว้ได้เลย โดยไม่ต้องถอดตัวรับออก แล้วก็มีฟังก์ชันเปลี่ยนเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลุงหรือว่าเสียงผู้หญิงเสียงเด็กนะครับ เขาก็จะดัดเสียงตามที่เราต้องการให้ ซึ่งใครกำลังหาไมโครโฟนไร้สายที่ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ผมได้มาพันกว่าบาทนะ ถือว่าคุ้มค่าต่อราคามาก เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพเสียงกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่นะ นี่นะก็เป็นกล้องที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับ ถือดีๆนะ เอ๊ะเด็กก็ถือถ่ายได้ เดี๋ยวลองเปิดหมด ตัดเสียงรบกวนกันนะ เป็นไง เสียงเป็นไงบ้าง เห็นหน้าพี่เจมส์ไหมเนี่ย โอเค แค่นั้นแหละ ตัวนี้เป็นเสียงปกติจากไมโครโฟนเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับจูนค่าเลยนะ เป็นเสียงปกติที่เขาจะเป็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับโหมดเสียงต่างๆนะครับ ว่ามีเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นการปรับโทนเสียงแบบ brightness นะ เสียงอาจจะดูใสขึ้น และนี่ก็คือเสียงที่มาจากไมโครโฟนตัว Maono T1 Mini นะครับ โดยที่ผมปรับ gain ไว้ที่ สิบสี่ นะ ส่วนเรื่องเสียงครับผมปรับไปเป็น Husky นะ
ส่วนนี้ก็เป็นเสียงโหมดเสียง Uncle นะครับ เสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปลองฟังกันนะครับ อันนี้เป็น Baby Voice นะครับ Baby Voice น่าจะเป็นเสียงเด็กนะ
อันนี้เป็นเสียง original นะ เสียงที่แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ปรับ gain ปรับ gain ไว้ที่ สิบสี่ นะ เสียงจะออกมาประมาณนี้ เมื่อกี้ถ่ายไปในห้องนะครับ อันนี้เป็นเสียง outdoor นะ อันนี้ผมก็จะลองเดินดูที่มีเสียงแบบสภาพแวดล้อม มีเสียงรถเสียงลมอะไรเงี้ย ว่า มันสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็เสียงก็อยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ระยะครับ ระยะเวลาผมเดินแล้วก็พูดไปนะครับว่า มันจะ ต่อสัญญาณกันถึงหรือเปล่านะ เสียงจะขาดจะหายหรือเปล่านะครับ เวลาหันหลังนะ ก็มีเสียงลมมีเสียงอะไร อันนี้ผมก็เดินมาอยู่ประมาณ สิบเมตรได้นะ สิบเมตรได้ เสียงไม่รู้ว่าขาดหายหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่ามันก็เพียงพอนะครับ เพราะในกล้องก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ยกเว้นใครแบบต่อโทรศัพท์แบบเลนเลนซูม ต่อกล้องแบบเลนซูมแล้วซูมไปไกลเพื่อจะแบบถ่ายคลิปสัมภาษณ์คนอะไรคอนเทนต์แบบแอบกล้องไว้ไกลๆแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนนะครับ ก็อาจจะได้ใช้ในส่วนนั้นนะครับ ถ้าเกิดในมุมแบบการถือถ่ายนะครับ แล้วถ่ายไปพูดไปนะ ถ่ายไปพูดไปก็เสียงมันก็เข้ากล้องได้ดีเลย ถือว่าโอเคนะ ลองสลับกล้อง สลับหลังสลับหน้าอะไรเงี้ย ตัวสัญญาณมันก็จะเห็นกันอยู่ตลอด สามารถทำคลิปได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ ซึ่งใครที่กำลังหาไมโครโฟนที่ราคาไม่สูงนะ แล้วก็พกพาสะดวก เคสเล็กตัวเล็กนะครับเนี่ย ตัวตัวที่มันเป็นไมโครโฟนนะครับ พอหนีบกับปกเสื้อนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เขาเบามากนะทำให้ปกเสื้อไม่หย่อนลงไป ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานได้ดีแล้วครับแล้วก็ใครที่จะใช้เป็นสองพิธีกรก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องตัวรับนะครับ เขามีเป็นแบบที่เป็นตัวรับ Lightning ก็คือใช้กับ iPhone ตั้งแต่ iPhone สิบสี่ ลงมานะครับ แล้วก็เป็น Type C นะ หรือว่าใครจะสั่งเป็นแบบเอาทั้งสองเลยก็ได้นะครับ ในร้านเขาก็มีให้สั่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ